หนังกลางแปลงดูเหมือนจะห่างไกลจากชีวิตคนเมืองหลวงหรือในชนบทบางพื้นที่ค่ะ เพราะปัจจุบันมีโรงหนังติดแอร์ผุดขึ้นมาอย่างมากมาย ซึ่งเบียดเอาวิถีชีวิตการดูหนังแบบก่อนๆไปจนหมด วันนี้ช่วง Open Lifestyle ค่ะ ทัศน์เลยพาคุณผู้ชมมารู้จักกับบุคคลที่เป็นกลไกสำคัญที่ทำให้หนังกลางแปลงยังมีลมหายใจต่อไปได้ค่ะ สุทินวังไพบูลย์หรือพี่หนุ่ม เจ้าของท่าพระภาพยนตร์ทำธุรกิจฉายหนังกลางแปลงมามากกว่า สิบเจ็ด ปีแล้วค่ะทำให้พี่หนุ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของการฉายหนังจากอดีตจนถึงปัจจุบันอย่างชัดเจน เริ่มตั้งแต่อุปกรณ์การฉายจากอดีตนะคะ ที่ใช้ระบบเตาถ่าน ก็เปลี่ยนมาเป็นระบบซีนอน เพราะว่ามีความคมชัดทางด้านภาพมากกว่า และด้วยความที่เป็นกูรูทางด้านนี้ค่ะ พี่หนุ่มจึงฟันธงมาว่า ในอีก สิบ ปีข้างหน้าระบบการฉายจะต้องเป็นคอมพิวเตอร์อย่างแน่นอน
แล้วอย่างสมัยเนี้ยมีทั้งซีดีมีทั้งโรงภาพยนตร์มีทั้ง โหลดมาดูเลยทางอินเทอร์เน็ตง่ายๆเลยพี่หนุ่มคิดพี่หนุ่มคิดว่ามันดึงกลุ่มลูกค้าของเราไปจากหนังกลางแปลงเยอะไหมคะ
มันก็ดึงดูดได้ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งแต่ถามว่า ปริมาณคนดูน้อยลงจริงครับจริงอยู่เพราะว่าหนึ่งเขาติดภารกิจหน้าที่การงานกันแต่อีกอย่างหนึ่งคุณภาพในการที่เขาโหลดมาชม ซีดีผีมาชมอะไรเงี้ยคุณภาพความชัดของภาพมันไม่ได้ครับถ้าเกิดเราชมในโรงปุ๊บความคมชัดของภาพจะโอเค work กว่ากันแต่ถ้าเกิดไปลงดูอย่างนั้นเนี่ยภาพมันจะมืดมืดมัวมัวดูไปแล้วมันเสียอรรถรสตัวเองอ่าเขามาชมกลางแปลงบางทีมันอาจจะได้อรรถรสการชมที่ภาพชัดกว่าคมกว่าตรงนี้มันเป็นจุดดึงดูดของหนังกลางแปลงได้ครับ เป้าหมายของคนชมภาพยนตร์ในโรงอ่าคนชมภาพยนตร์ในโรงก็จะไม่มาชมภาพยนตร์กลางแปลง ก็คือเหมือนกับว่าอัปเกรดจากอีกคนอีกระดับหนึ่งอย่างพวกนักศึกษานักนักนักเรียนมหาลัยเขาก็ไม่มานั่งปูเสื่อชมกลางแปลงอ่าเราไปฉายในมหาลัยกลายเป็นสิ่งที่แปลกประหลาดสำหรับเขาไป กับหนังกลางแปลงกับนักศึกษานะครับแต่คนแบบสาวโรงงานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ ถามว่าอยากไปดูในโรงไหมเขาก็ไม่ค่อยมีเวลาไปชมในโรงเท่าไหร่
พี่หนุ่มคะมันเกิดปัญหาอะไรถึงยังฉายหนังไม่ได้
อ๋อ มีปัญหาเรื่องหม้อแปลงนิดหน่อยนิดหน่อย มันช็อตอยู่ด้านในก็เดี๋ยวรอลูกใหม่มาใช้เวลาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้เด็กที่บ้านนั่งมอเตอร์ไซค์มาให้
อ๋อเห็นได้บอกเห็นเมื่อกี้บอกว่ามีกลิ่นไหม้
นะมีกลิ่นไหม้ก็เลยไม่อยากให้มันลามปามไปเยอะเดี๋ยวการเสียหายมันจะเพิ่มมากขึ้นเดี๋ยวลูกสแปร์ที่บ้านมาดีกว่า
บ่อยไหมคะที่เกิดปัญหาแบบนี้
ไม่ค่อยบ่อยครับเพิ่งจะมีนานๆจะมีสักครั้งเนี่ย
พี่หนุ่มบอกว่าหนังกลางแปลงมีข้อดีคือสามารถเข้าฉายได้ในทุกโอกาสค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานมงคลหรืองานอวมงคลก็ตาม วันนี้นะคะเป็นการฉายหนังในงานศาลเจ้าค่ะ ก่อนที่จะมีการฉายทุกครั้งจะต้องฉายหนังโป๊ยเซียนก่อน ซึ่งเป็นหนังที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับเซียนทั้งแปดมาสักการะเทพเจ้า จากนั้นนะคะก็จะมีการฉายหนังตัวอย่าง และตอนนี้ก็ได้เวลาฉายหนังแล้วค่ะ
เสียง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 
ข้ารอดอยู่คนเดียว
ท่านยังโชคดี
ข้าแกล้งตาย
หนุ่มคิดว่าการที่คนเริ่มไม่ค่อยดูหนังกลางแปลงแล้วอีกหน่อยเนี่ย หนังกลางแปลงยังจะอยู่คู่กับเมืองไทยไหมคะ
หนังกลางแปลงจะอยู่คู่กับเมืองไทยไหมผมว่า ทุกเจ้าถ้าเผื่อจะอยากอยู่คู่กับเมืองไทยต้องมีคุณภาพก่อนครับอ่าหนึ่งเราจะมาฉายแบบจับฉายเราจะมาเอาเครื่องแบบเก่าๆมาฉายไม่ได้ หนึ่งในโรงเขาพัฒนายังไงเราต้องปรับปรุงและพัฒนาให้ได้ให้ทันตามโรงก่อนอ่าเราไม่ได้อย่างโรงร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ขอให้ได้สักประมาณสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็โอเคแล้วใช่ไหมครับ ภาพต้องคมชัดเสียงต้องคมเอ่อชัดเจนได้ยินไม่ใช่ว่ามาแบบภาพลิบหลีลิบหลีเรานั่งชมวิดีโอที่บ้านก็ได้คนเราเสียเวลามาตากน้ำค้างชมหนังกลางแปลงกลางลานเราต้องให้ความชัดความเอ่อคมชัดและเสียงใสให้กับคนดูใช่ไหมครับอย่างนั้นเขาไปชมที่บ้านก็ได้จริงหรือเปล่าครับ